การเข้าตลาดหลักทรัพย์เรื่องแรกเลยคือการระดมเงินทุน ก็จะมีคำถามว่าเออเข้าตลาดหลักทรัพย์เพื่อเพื่อออกจากธุรกิจเพื่อ exit เพื่อไปทิ้งของ การเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือการ IPO มีเหตุผลหลากหลาย แล้วก็เหตุผลเหล่านี้ไม่ได้เป็นเหตุผลเดียวนะครับ ในการที่ตอบคำถามว่าทำไมถึงจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็มีคำถามบ่อยๆว่าธุรกิจเราดีอยู่แล้วกำไรก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเอาเงินกำไรนี้ไปแบ่งให้คนอื่นทำไมฉันจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือธุรกิจของท่านอาจจะไซส์อยู่ที่ร้อยล้านพันล้าน ถ้าท่านไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ ท่านก็จะเป็นส่วน ของเจ้าของทั้งหมดที่ร้อยล้านพันล้านเท่านั้นเอง